ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DAYONE All Games ในระหว่างที่เรากำลังรอการอัปเดต patch ศูนย์จุดเก้า ของเกม SCUM กันอย่างใจจดใจจ่อนะคะ ซึ่งก็อาจจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ภายในไม่กี่วันนี้ ตอนนี้หลังจากไปฟัง dev เขาขายของ showcase ใน stream มาเนี่ยโยก็เลยอยากจะมาสรุปสิ่งที่เราจะได้เจอในบังเกอร์ร้างที่เขา rework มาใหม่ เป็นการสรุปจากข้อมูลของ dev แบบคร่าวๆค่ะ ส่วนรายละเอียดที่แม่นยำกว่านี้ก็เอาไว้ไปรอดูกันในข้อมูลหลังอัปเดต patch นะคะ อย่างแรกเลยก็คือการเพิ่มเข้ามาของ Abandoned Bunker หรือว่าบังเกอร์ร้างก็ตามที่เขาโชว์ในแผนที่เลยค่ะ จะเป็นไฮไลท์สีส้มๆ ส่วนบังเกอร์แบบเดิมก็ยังมีอยู่นะคะ แต่เหลือน้อยมาก ก็คือจุดที่เป็นสัญลักษณ์สีดำ อย่างแรกที่ dev เขาดูภูมิใจในการนำเสนอมากๆ ก็คือด้านหน้าบังเกอร์เนี่ยมันจะมีฉากฆาตกรรมสะเทือนขวัญ ที่เราก็สามารถหาผลประโยชน์จากมันได้เล็กน้อยนะคะ ด้วยการกด search item ส่วนสิ่งที่เราจะต้องเจอจริงๆในบังเกอร์แห่งนี้เนี่ยก็คือระบบการเปิดประตูที่เลือกได้หลายวิธีนะคะ การเปิดประตูใหญ่แบบนี้ของบังเกอร์เนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการใช้คีย์การ์ดเปิด คีย์การ์ดมันก็จะมีระบุมาแล้วค่ะว่าเป็นคีย์การ์ดของบังเกอร์ sector ไหน คีย์การ์ดหนึ่งใบจะสามารถเปิดประตูในบังเกอร์ได้ทุกบานเลย หรือถ้าเราไม่มีคีย์การ์ดก็สามารถแฮ็กเครื่องอ่านการ์ดผ่านมินิเกมที่มีความเป็นปริศนาคณิตศาสตร์แคลคูลัสอะไรก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งวิธีการเนี่ยเราก็จะต้องใช้เลขฐานจาก input ด้านซ้าย เอามาเลือกนะคะว่าจะเปิดปิดสวิตช์ช่องไหน เพื่อให้เลขฐานเนี่ยมันถูกนำไปคำนวณกับช่องสองช่องก็คือช่องสีแดงกับช่องสีฟ้านะคะ แต่ละช่องจะเห็นว่าจะมีตัวเลขพร้อมกับเครื่องหมายบวกลบคูณหารนะ ซึ่งเลขฐานของเราเนี่ยถ้าเราเปิดปิดสวิตช์ช่องไหน มันก็จะนำมาคำนวณกับตัวเลขในช่องนั้น สิ่งที่เราต้องทำคือคำนวณยังไงก็ได้ค่ะ ให้ตัวเลขของแถบทั้งสองสีเนี่ยมันออกมาตรงกับตัวเลขที่เขากำหนดไว้ที่ output ด้านขวามือ มีเวลาจำกัดด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับ skill thievery หรือว่า skill งัดแงะของเราอยู่ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเขาใช้คำว่าอะไร ซึ่งถ้าหมดเวลาแล้วเรายังปลดล็อกมันไม่ได้เนี่ย มันก็จะส่งสัญญาณเตือนดังมาก อาจถึงขั้นทำ zombie ตื่นกันทั้งบังเกอร์ หรือผู้เล่นคนอื่นก็อาจจะรู้ตัวว่าเราอยู่ตรงนี้ค่ะ และวิธีสุดท้ายก็คือใช้ระบบอัตโนมือนะคะ หรือว่าการใช้ชะแลงงัด แต่วิธีแบบนี้ก็จะใช้เวลานานหน่อย แล้วมันก็จะส่งเสียงดังที่ทำให้ศัตรูในบังเกอร์เนี่ยพุ่งเป้ามาที่เรา ส่วนประตูอีกแบบก็คือประตูแบบ digital lock ในบังเกอร์นะคะ จะต้องปลดล็อกด้วยรหัสตัวเลขสามหลัก จุดสังเกตก็คือปุ่มที่มีรอยดำเป็นร่องรอยการใช้งานแบบนี้ก็คือตัวเลขที่มีในรหัสผ่าน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำมันมาเรียงได้ถูกต้องไหม อย่างเช่นประตูนี้มีรอยดำตรงเลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขสอง รหัสก็อาจจะเป็น เจ็ หนึ่งสอง หนึ่งสองเจ็ด สองเจ็ดหนึ่ง หรือว่า เจ็ดสองหนึ่ง ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราโชคดีเราอาจจะเจอประตูที่มีรอยดำแค่สองปุ่ม แปลว่ามีเลขใดเลขหนึ่งที่ซ้ำกันในรหัสผ่าน อย่างเช่น หนึ่งหนึ่งสอง หรือ สองสองหนึ่ง หรือถ้าเจอประตูที่มีรอยดำปุ่มเดียวก็จะง่ายสุดค่ะ ก็คือกดย้ำไปเลย สาม ครั้งผ่านแน่นอน ในการกดรหัสก็จะมีการจับเวลาที่ขึ้นอยู่กับ skill Thievery เหมือนเดิมเลยนะคะ และถ้าเวลาหมดยังปลดไม่ได้ ก็จะมีสัญญาณเตือนดังอีกเช่นกัน แล้วก็ต้องรอประมาณ สี่สิบห้า วินาทีถึงจะลองปลดล็อกได้อีกครั้งค่ะ ต่อกันด้วยระบบไฟฟ้าของบังเกอร์นะคะ ในตอนกลางวันเนี่ยชั้นบนสุดของบังเกอร์จะมีพลังงานไฟฟ้าธรรมชาติจากโซลาร์เซลล์ด้านบน แปลว่าเวลากลางคืนมันจะไม่มีไฟฟ้า ก็กลายเป็นช่องโหว่ที่ dev เขาบอกว่าทำให้เราสามารถเปิดประตูหน้าบังเกอร์เข้ามาได้เลยโดยไม่ต้องใช้คีย์การ์ด dev บอกว่าระบบนี้เนี่ยสำหรับหลายคนที่ชอบ log out ตอนกลางคืนเพื่อที่จะเข้ามาฟาร์มบังเกอร์ตอนกลางวัน หลังจากนี้อาจจะกลายเป็นว่าการฟาร์มบังเกอร์ตอนกลางคืนน่าจะง่ายกว่า แล้วก็ยังมีโอกาสที่เราจะได้เจอคีย์การ์ดจากการฟาร์มในบริเวณแรกนี้ด้วย พอผ่านประตูบานที่สองเข้ามาเราจะเจอกับประตู digital lock ที่ใช้รหัสตัวเลขนะคะ แต่ว่าเรายังไม่สามารถปลดล็อกได้ ก็จะต้องไปตามหาห้อง generator ก่อน ด้านในก็จะมีตู้แผงวงจรแบบนี้ ใช้สำหรับเปิดการทำงานระบบไฟฟ้าใน sector อื่นๆ สิ่งที่เราต้องใช้ในการเปิดแผงวงจรก็คือฟิวส์ ซึ่งฟิวส์แต่ละชิ้นเนี่ยจะมีค่าแอมป์ระบุไว้ หมายถึงพลังงานไฟฟ้าที่เราจะสามารถใช้ได้กับแผงวงจรนี้ ในเกมจะมีฟิวส์อยู่ ห้า ระดับค่ะ ตั้งแต่ สองร้อย สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน แอมป์ เมื่อเริ่มใช้งานแผงวงจรด้านขวาก็จะมีแผนผังอาคารของบังเกอร์นะคะ แบ่งแต่ละโซนเป็น sector ตามตัวอักษร A B C D ก็จะตรงกับปุ่มจ่ายไฟที่ด้านล่างของตู้ ถัดมาจะเป็นข้อมูลที่บอกนะคะว่าแต่ละ sector มันต้องใช้การจ่ายไฟกี่แอมป์ ยิ่งเราใส่ฟิวส์ที่มีค่าแอมป์เยอะ ก็ยิ่งเปิดไฟได้หลาย sector ส่วนกระดาษแผ่นเล็กๆด้านล่างจะเป็นข้อมูลบอกระยะเวลาการใช้พลังงานค่ะ เช่นตามข้อมูลนี้ถ้าเราใส่ฟิวส์สองร้อย แอมป์ พลังงานไฟฟ้าจะถูกใช้หมดภายใน สี่ นาที แต่ถ้าเราใส่ฟิวส์หนึ่งพัน แอมป์ เราก็จะเดินฟาร์มสบายได้นานถึง ยี่สิบ นาที ข้อควรระวังก็คืออย่าจ่ายพลังงานให้กับหลาย sector จนมันเกินค่าแอมป์ของฟิวส์ที่เราใส่เข้าไปนะคะ ไม่งั้นมันอาจจะดูดพลังงานจนหมดภายในเวลาแป๊บเดียว ส่วนการจ่ายไฟน้อยกว่าค่าแอมป์ที่มีก็ไม่ได้ช่วยให้ไฟติดนานขึ้นเช่นกันค่ะ ต่อมาคือ เอ ไอ ศัตรูนะคะ ตัวแรกก็คือ Razor ที่นอกจากจะมีอาวุธมาฟันใส่เราแล้ว ยังชอบกระโดดกระแทกใส่ให้เราล้ม พร้อมกับปลดอาวุธในมือเรา ทางที่ดีก็คือต้องมีปืนสำรองที่หลังอีกกระบอก แล้วก็อย่าลืมเก็บปืนที่ร่วงพื้นตอนถูกโจมตีด้วย ตัวที่สองก็คือเบรนเนอร์พี่เบิ้มยักษ์ใหญ่ที่อาจจะดูเหมือนเคลื่อนไหวช้า แต่ว่าเขาพ่นไฟได้ แล้วก็จะตามจองล้างจองผลาญเราไม่เลิก ซึ่งจากที่เห็นในคลิป trailer ของเกมหรือว่าที่สตรีมเมอร์หลายคนเขาลองเล่นกันเนี่ย โยคิดว่ามันอาจจะฆ่าไม่ตายหรือว่าอาจจะตายยากมาก สุดท้ายก็คือเครื่องอัปเกรด Memory Module นะคะ โดย Memory Module เนี่ยจะมีหน้าตากลมๆ อันเท่า บี ซี ยู อันเล็กๆ แบบนี้ค่ะ dev เขาบอกว่ามันมีอยู่ สี่ ชนิดตามระดับนะคะ ก็คือมีเลเวลหนึ่ง เลเวลสอง เลเวลสาม เลเวลสี่ แต่ละระดับก็จะมีการใช้งานแตกต่างกัน อย่างใน live stream เนี่ยเราได้เห็นแค่อันสีม่วงนะคะ ก็คือ Memory Module Level สาม จะเห็นว่ามันมี Use Stack อยู่ สี่ทับสี่ ซึ่งหมายความว่ามันจะต้องถูกนำไปผ่านการอัปเกรดโดยเครื่องอัปเกรด Memory Module แบบนี้ที่อยู่ในบังเกอร์ร้างนะคะ ให้ครบ สี่ ครั้งถึงจะใช้งานได้ และเครื่องอัปเกรด Memory Module เนี่ยพอถูกใช้งานไปแล้ว มันจะรีเซ็ตตัวเอง แล้วก็มีช่วงเวลา cooldown ประมาณ หก ชั่วโมงถึงจะใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง dev บอกว่าช่วงเวลา cooldown เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังการอัปเดต ส่วน Memory Module Level สาม ที่เราอัปเกรดครบแล้วเนี่ยจะสามารถนำมากดติดตั้ง เพื่ออัปเกรดค่าสถานะ Intelligence หรือว่าค่า Int ซึ่งที่ผ่านมาเป็นค่าสถานะเดียวเลยนะคะ ที่มาอัพในเกมไม่ได้ แต่ตอนนี้สามารถทำได้แล้ว โดยในการกดติดตั้ง Memory Module สามารถทำได้ด้วยตัวเอง โอกาสสำเร็จก็จะขึ้นอยู่กับ skill Medical หรือว่า skill แพทย์ของเรา ยิ่งมี skill น้อยก็ยิ่งมีโอกาสสำเร็จน้อย หรือถ้าจะเอาชัวร์ๆเลยนะ ทางเลือกที่สองก็คือ สามารถไปจ้างคุณหมอที่ Outpost ให้ทำการติดตั้งให้เราก็ได้เหมือนกัน และถ้าการติดตั้งสำเร็จ มันจะเพิ่มค่า Int ของเราขึ้นมา ศูนย์จุดห้า แต้ม สาเหตุที่ต้องเพิ่มระบบการอัปเกรดค่า Int เข้ามาเนี่ยก็เพราะว่าหลังจากนี้การกระทำบางอย่างของเราจะส่งผลให้ค่า Int ของเราลดลงนะคะ อย่างเช่นการกดฆ่าตัวตายเพื่อเกิดใหม่ เพราะฉะนั้นในการฆ่าตัวตายแต่ละครั้งก็จะมีผลเสียที่ตามมา หลังจากนี้ผู้เล่นก็จะต้องมีความรอบคอบให้มากขึ้นกว่าเดิม dev บอกด้วยว่าการอัปเกรดครั้งนี้เนี่ยทีม dev มีความใส่ใจมากๆ ที่จะพยายามไม่ให้มันมีบั๊กเกิดขึ้น เพราะว่าเขาอยากให้ผู้เล่นได้สัมผัสประสบการณ์การเอาชีวิตรอดกับระบบใหม่ๆทั้งหลายอย่างมีความสุขที่สุด ส่วนจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหลังจากนี้ไหม เดี๋ยวเรามารอดูหลังอัปเดตกันอีกที และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์โยก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้กดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจกันได้ แล้วก็กดติดตามเอาไว้ได้นะคะ จะได้กลับมาเจอกันอีกในคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันค่ะ